สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับก็มาเดินตรวจสวนพริกนะครับผมนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ ไม่บ่ายแล้วครับเกือบจะค่ำแล้วนะครับผมนะครับ ก็เดินตรวจสวนพริกนะครับที่ กำลังเจริญเติบโตนะครับผมนะครับ ที่ปลูกในถุงดำนะครับ ก็ยังมีปลูกไม่เสร็จนะครับอยู่ ฝั่งด้านนั้นนะครับก็ทำไปเรื่อยนะครับก็ค่อยๆทำไป นะครับผมส่วนที่ปลูกเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มมีการ ออกดอกติดผลแล้วนะครับผมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็กำลังติดดอกนะครับกำลังติดดอกก็ การดูแลก็เป็นไปตามปกตินะครับผม ตามที่ผมก็ได้ลงเอาไว้นะครับลงเอาไว้เยอะแล้วนะครับ ทั้งการให้ แร่ธาตุสารอาหารนะครับถ้ามีดอกแบบนี้นะครับผมเอาออกนะครับ ก็เรียกว่าทำสาวนะครับ ผมก็เอาออกนะครับก็ปล่อยให้ ดอกง่ามดอกที่สองนะครับง่ามที่สองนะครับมัน เจริญเติบโตติดผลต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องน้ำนะครับผมนะครับที่เหมาะสมนะครับกับการ ปลูกพริกนะครับผมนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่าน้ำนะครับมีความสำคัญนะครับต่อการ ปลูกพริกมากนะครับผมพริกต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ มากเกินไปก็ไม่ได้นะครับน้อยเกินไปก็ไม่ได้นะครับผมนะครับ ต้องดูแลเอาใจใส่บริหารจัดการอย่างดีนะครับผมให้เหมาะสมนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมนะครับ ไปดูครับว่าน้ำที่เหมาะสมนะครับเป็นน้ำแบบไหนยังไงและน้ำที่ไม่เหมาะสม ที่จะนำมาใช้นะครับ เป็นแบบไหนยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ แหล่งน้ำนะครับที่ไม่เหมาะสมนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือน้ำขุ่นนะครับผมนะครับเป็นน้ำจากบ่อขุดใหม่นะครับ บ่อนี้ขุดได้ประมาณ1ปีนะครับ 1-2 ปีนะครับ ก็น้ำก็ยังไม่ใสนะครับเป็นน้ำขุ่นนะครับ ก็สาเหตุก็คงจะมาจากสภาพดินนะครับเป็นหลักนะครับ ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยนะครับ ไม่ใสเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่า กี่ปีนะครับมันถึงจะใสนะครับ ไม่เหมาะสมเลยนะครับที่จะนำไป รดต้นพริกนะครับทั้งรดทางใบทั้งรด ทางรากนะครับก็ไม่เหมาะสมเนื่องจาก ตะกอนดินนะครับแล้วก็อนุภาคของดินเหนียวนะครับ มันจะไปอุดตัน รู รากพริกนะครับรากพริกนะครับไปอุดตัน รากพริกที่มันจะทำหน้าที่ ดูด แร่ธาตุสารอาหารดูดน้ำนะครับ ก็ทำให้รากพริกนะครับไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ถ้านำไปรดทางใบนะครับ ตะกอนดินนะครับ ก็จะไปอุด ตามรูปากใบ ของพริกนะครับทำให้ต้นพริกนะครับไม่สามารถที่จะ ดูดซับเอาแร่ธาตุสารอาหารที่เราพ่นให้ไปหรือว่า สารกำจัดแมลงใดๆที่เราพ่นให้ไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ดูดซับไปใช้ งานได้นะครับผมก็ทำให้ ต้นพริกนั้นก็ไม่งามนะครับนอก นั้นก็ยังสามารถที่จะทำให้เกิดเชื้อราทางใบได้ด้วยนะครับผมนะครับ และก็ทำให้ผลผลิตพริกออกมานะครับ ก็ไม่สวยสดงดงามนะครับผมนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูแหล่งน้ำนะครับที่เหมาะสมนะครับ ต่อการ ทำสวนพริกนะครับผมนะครับ ก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับที่มีความใสนะครับผม นะครับ เป็นแหล่ง ขนาดใหญ่เลยนะครับ นอกจากนะครับเป็นแหล่งน้ำที่มีความใสแล้วนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาตินี้นะครับ ก็จะมีแร่ธาตุอาหารนะครับมีแร่ธาตุอาหารที่ มันถูกชะล้างลงมาจาก บริเวณป่าต่างๆนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับ มีใบหญ้ามีอะไรที่มันเน่าเปื่อยทับถม สัตว์ต่างๆตายลงหรือว่าขับถ่ายออกมานะครับมันก็จะมีการ ถูกชะล้างนะครับโดยฝนนะครับถูกชะล้างลงมานะครับมารวมกันอยู่ที่ แหล่งน้ำนี้นะครับผมนะครับก็จะทำให้มีแร่ธาตุสารอาหารนะครับ ต่างๆนะครับ ที่ สามารถ ให้เป็นประโยชน์นะครับกับต้นพริกของเรานะครับผมนะครับ ก็ยังมีขี้ปลาขี้หอยด้วยนะครับผมนะครับขี้ปูด้วยนะครับผมนะครับ <laughs> นะครับยกเว้นนะครับ ขี้คนนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับที่ พูดไม่สุภาพนะครับผมนะครับจริงๆนะครับ สมัยนี้คงไม่มีขี้คนนะครับแต่ถ้าสมัยก่อนก็ไม่แน่นะครับผมนะครับ ก็นะครับเป็นแหล่งน้ำที่เหมาะสมที่สุดนี่นะครับก็คือนี่แหละครับ นะครับ แหล่งน้ำตามธรรมชาตินี่แหละครับผมนะครับ ถ้าสระนะครับสระน้ำนะครับที่เราขุดใหม่ๆนะครับเมื่ออย่างเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งน้ำที่นะครับทำให้น้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่น นะครับก็ไม่เหมาะสมนะครับที่จะนำมาใช้นะครับทำสวนพริกนะครับผมนะครับ ต้องเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใสๆนะครับผมนะครับส่วนน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลก็ จริงๆแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่าไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้ำบาดาลมันเป็นน้ำใต้ดินนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าพวกเกลือคลอรีนนะครับ เกลือคลอรีนนะครับ ที่ สะสมอยู่เยอะนะครับ แล้วก็พวก แร่ธาตุอื่นๆนะครับที่ไม่เหมาะสมนะครับ ที่พริกต้องการพวก แร่ธาตุอะไรนะที่ผมก็ได้เข้าไปศึกษาอยู่นะ พวก ที่เป็นพวกอัลคาไลน์พวก อะไรต่างๆที่เป็นคล้ายๆพวกโลหะนะครับผมนะครับ ที่สะสมอยู่ในน้ำบาดาลนะครับผม นะครับ แล้วมันก็ยังมีความเป็นด่าง นะครับ เป็นด่างมากนะครับก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะครับ ก็ พูดตรงๆเลยว่านะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนะครับ เราก็จะไม่ใช้น้ำบาดาลมาทำสวนพริกนะครับผมนะแต่ว่าทุกวันนี้นะครับเราจะมาหาแหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้นะครับก็คงจะหายากนะครับ อีกอย่างนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาตินี่ ช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะหมดไปนะครับ มันก็จะแห้งขอดนะครับ มันก็ไม่พอไม่เพียงพอนะครับ ถ้าเราปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกแค่งาน2งานมันก็โอเคนะครับ มันก็ไม่เป็นไรมันก็พอเพียงพออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าปลูกเป็นไร่นี้มันก็คงไม่พอนะครับ มันก็ต้องใช้น้ำบาดาลอยู่ดีนะครับผมนะครับ แต่ถ้าใช้น้ำบาดาลนะครับ ทางที่ดีนะครับ ควรจะสูบขึ้นมาแล้วก็พักไว้ในบ่อ ไว้ในถังสัก1วันนะครับ1วัน เพื่อให้พวกเกลือคลอไรด์นะครับ มันระเหย นะครับ มันระเหย ออกไปจนหมดนะครับ จึงนำไปใช้นะครับรด ในสวนพริกนะครับก็จะทำให้ มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับทำให้ต้นพริกเจริญงอกงามได้ดีกว่านะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม เอาละครับสุดท้ายขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ